สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง แนะนำตัวนะคะ พี่ขวัญเด้อ พี่ขวัญสวิตเซอร์แลนด์ Kuanjira Channel วันนี้หลังจากไปเก็บเห็ดมานะคะ ก็ได้มาเยอะเลยค่ะ ตอนนี้จะทำความสะอาดไปให้พี่สาวที่อยู่ซังกาแลนทำให้กินเด้อ แกแกงอร่อย แต่พี่ขวัญแกงไม่เป็นนะคะ แกงลาว แกงไม่เป็น แกงไม่อร่อย เคยทำแล้วแต่ไม่อร่อย จะถนัดทำแบบผัดมากกว่า ผัดใส่เนย ผัดใส่น้ำมันหอยอย่างเงี้ยอร่อย แต่ถ้าแกงแล้วแกงไม่อร่อยเลย ไม่รู้ทำไม แต่วันนี้ก็ได้มาพอประมาณนึง ได้เห็ดเกาลัดมาเกือบ 10 ดอก แล้วก็เห็ดผึ้งน้อย หลายดอกอยู่ค่ะ แล้วก็เห็ดนี่ เห็ดแครอทได้มาสองดอก ทั้งป่า <laughs> หาอยู่ตั้งนาน เดินหา ได้มาสองดอกค่ะพี่น้อง ไม่รู้จะทำอะไรกิน แล้วก็ไปเจอเห็ดแตดำขาเหลืองค่ะ เชื่อไหมคะ เห็ดแตดำขาเหลืองมีดอกเดียว แล้วเกิดอยู่บนขอนสน ต้นสนที่มันหักโค่นแล้วอะค่ะ มีแค่ดอกเดียว เดินหาทั่วแล้ว เจอแค่ดอกเดียว แล้วก็ไปได้เห็ดถั่ว อันนี้ทำความสะอาดแล้วนะคะ เห็ดถั่ว พี่ขวัญไม่เคยทานค่ะ แต่เห็นเขารีวิวว่า เออ มันอร่อยนะ มันหอมเหมือนน้ำผึ้ง แล้วรสชาติเหมือนเห็ดฟางบ้านเรา ก็เลยจะลองเอามาชิมดูค่ะ มีดอกเดียว <laughs> แล้วก็ผัดแค่ดอกเดียวนี่แหละ เราจะลองชิมดู แต่เห็ดเกาลัดกับเห็ดผึ้งน้อยนี่ จะเอาไปให้พี่สาวที่ซังกาแลนแกงให้ทานค่ะ เพราะแกทำอาหารอีสานแซ่บเวอร์นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ